ใกล้ๆเลยครับปลายนวมติดปลายนวมแล้วเคาะ ด้วยเข่า แม่ตีไม่ถนัดครับกรรมการแยกออกมาก่อนคุณพิเชษ
แลกกันแบบนี้ครับน่าชื่นชมครับ ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังครับ หุกซ้ายหมัดมาเอาหมัดจิ้มขวาไปทีหนึ่งอานนท์เอาลงไหมลงไหมแม่ล็อกในขวามาฟันศอก1
โอ้ย โอ้ย
2 3 4 5เอาพยายามจะบวกคืนมาเอาแม่ใครดีใครอยู่ครับตอนนี้
ก็มาดิครับแบบนี้ก็มาดิครับ
มาดิ
มาดิกลัวที่ไหนแล้วเอาดิวัดไปเลยวัดไปเลยเอาโอ้
โอ้ ย
แทงเข้าลิ้นปี่เลยครับ ชักแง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 กครับโอ้โห
โอ้โหเหลือ
สิงห์ศึกโดนลิ้นปี่ครับคุณพิเชษ
ปลายยกครับเหลืออีก31วินาทีครับจะหมดยกที่2ครับแม่เคยแต่น็อกเขาครับวันนี้เราโดนน็อกครับชัยชนะตกเป็นของอานนท์ตลาดคนเดินเพลินเมืองพลครับเด็ดขาดมากๆครับคุณเบกกี้
ว่าเป็นผลงานที่เด็ดขาดนะครับของอานนท์ครับชนะเช็คเกินเอาในยกที่2นี่เองนะครับเหลือเวลา31วินาที ไปดูภาพช้าๆกันนะครับไปดูภาพกันเลยครับ
ดูครับจังหวะแลกกันสนุกนะครับโอ้โหแทงดอกนี้ครับดอกเดียวเลยครับ
จังหวะ
โอ้โห นี่ครับจักเข้าไปครับ ก่อนหน้านั้นก็โดนหมัดทำท่าไม่ดีครับ ดูครับดอกนี้โอ้โหซี่โครงครับมุมนี้ซี่โครงซี่สุดท้ายครับจบยก2คุณเป๊กกี้
มา ดีใจสุดๆเลยครับทางด้านของอานนท์